ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 1881 มุ่งหน้าสู่โลกโจร เมื่อใช้ขึ้นมาแน่นอนว่าไม่สามารถแสดงพลังของต้าเต๋าที่ยืมมาออกมาทั้งหมดได้ และหลังจากยืมพลังต้าเต๋าคิดอยากจะยกระดับต่อก็แทบจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ทั้งหมดเพียงแต่ว่าความเป็นไปได้นั้นมีน้อยมาก สิ่งที่คนอื่นเข้าใจแน่นอนว่ามีขีดจำกัดอย่างมาก และจักรวาลในปัจจุบันนี้ผู้บำเพ็ญเซียนเผ่ามนุษย์ก็ดีผู้เก่งกาจเผ่าอื่นๆก็ดีผู้บำเพ็ญเซียนยืมพลังต้าเต๋าล้วนเป็นวิธีที่ทุกคนชอบที่สุด และสาเหตุที่หลังจากหลินหยุนเข้าสู่แดนมหากษัตริย์กลายเป็นการมีอยู่ที่สูงสุดของหมื่นจักรวาลได้แน่นอนว่าเกี่ยวข้องกับต้าเต๋าของเขาอย่างมากมายแล้วก็ยังมีส่วนที่สำคัญมากอย่างหนึ่งก็คือต้าเต๋าของเขาล้วนเป็นต้าเต๋าของตัวเองและไม่ใช่ต้าเต๋าของคนอื่น มองไปยังจี้ฝานซิงหลินหยุนเอ่ยปากพูดเบาๆว่าทางที่ดีที่สุดคือเดินด้วยต้าเต๋าของตัวเองต้าเต๋าที่ยืมมาไม่ใช่ของตัวเองตลอดกาล จี้ฝานซิงพยักหน้าแล้วผู้บำเพ็ญเซียนแทบจะทุกคนที่เมื่อถึงจุดนี้ล้วนแต่คิดอยากจะเดินออกจากต้าเต๋าของตัวเอง เพียงแต่ว่านั่นเป็นสิ่งที่ยากเกินไปแล้ว แม้ว่าคนจำนวนมากรอจนถึงเวลาที่อายุขัยหมดแต่ก็ไม่สามารถเข้าใจต้าเต๋าของตัวเองได้เลย หลินหยุนพูดกล่าวปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติไม่จำเป็นต้องเรียกร้องถ้าหากไม่ได้การจริงๆค่อยยืมพลังต้าเต๋าของคนอื่นก็ได้ พูดกับผู้หญิงทั้งสามคนครู่หนึ่งหลินหยุนไปยังกลางหุบเขาอีกครั้งแล้ว เทหนิวปรากฏตัวด้านหลังหลินหยุนอย่างเงียบๆแล้วไม่รอให้หลินหยุนเอ่ยปากพูดก็พูดด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึมว่าหลังจากที่คุณออกไปมีคนมุ่งหน้ามายังโลกชางชองอยู่สถานที่ที่ไม่ไกลจากอาณาเขตมาตลอด เหมือนว่าอยากจะสำรวจอะไรบางอย่าง เมื่อหลินหยุนได้ฟังสายตาเปล่งประกายทันทีพูดกล่าวใครกัน เทหนิวส่ายหน้าพร้อมพูดว่าไม่แน่ชัดฉันไม่ได้สนใจแต่ผลฝึกตนไม่สูงเป็นแดนสู่ธรรมะ 3-4 ท่าน หลินหยุนขมวดคิ้วแน่นทันทีถ้าหากเป็นไอ้พวก 3-4 คนนั่นละก็เป็นไปไม่ได้ที่จะส่งแค่แดนสู่ธรรมะ 3-4 ท่านมาสอบถามข่าวคราวแน่นอน น่าจะเป็นคนอื่น แต่ว่าจะเป็นใครได้ล่ะ เงียบขรึมอยู่ครู่หนึ่งหลินหยุนถามต่อว่ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ เทหนิวพูดว่าเมื่อ1 ปีก่อน หลินหยุนได้ฟัง เข้าสู่ห้วงแห่งความคิดอีกครั้งแล้ว เมื่อ1 ปีก่อน นี่ก็ตรงกันกับช่วงเวลาของการแตกแยกสมาพันธ์โจรดวงดาวพอดีเลย หรือว่าเป็นคนของพวกเขางั้นเหรอ ไม่ตัดความเป็นไปได้ที่จะเป็นเช่นนี้ออกไป แต่ว่าเป้าหมายคืออะไรล่ะ หวูเหวย ใช่ว่าจะไม่มีความเป็นไปได้นี้ บางทีหวูเหวยอาจจะรู้ว่าตัวเองได้รับผลกระทบตกอยู่ในอันตรายเพราะงั้นจึงส่งคนมาแสวงหาตัวเองที่นอกอาณาเขตแล้วหรือไม่ก็แสวงหาตำแหน่งม่านพลังของยอดฝีมือในอาณาเขตเพียงแต่ว่าไม่สามารถเข้ามาได้ มีความเป็นไปได้แต่ดูเหมือนว่าไม่ถูก เพราะว่าหลังจากที่ออกมาจากท่ามกลางซากวัตถุโบราณหลินหยุนก็สืบดูยันสื่อสารแล้วยังมีแผ่นหยกของเขาเองอีกทั้งแผ่นหยกชิ้นนั้นของเอียนสู้ ล้วนแต่ไม่มีข้อมูลใดๆของหวูเหวยทิ้งไว้เลย ไม่เพียงแค่เท่านี้เมื่อก่อนตอนที่อยู่หอปราบทะเลจือหวนก็ไม่เคยเปิดเผยว่าหวูเหวยเคยตามหาตัวเองมาก่อนเลยหรือว่าเป็นเรื่องที่ยอดฝีมือแห่งโลกชางฉองช่วยเหลือ ตามตรรกะโดยทั่วไปหวูเหวยรู้ว่าความสัมพันธ์ของจือหวนและตัวเองไม่ค่อยธรรมดางั้นถ้าหากเขาต้องการความช่วยเหลือจากตัวเองจริงๆตัวเขาเองติดต่อไม่ได้ จะต้องติดต่อผ่านทางจือหวนมาแน่นอน ในเมื่อเป็นเช่นนี้ก่อนหน้านี้ตอนที่อยู่หอปรับทะเลจือหวนจะต้องพูดเรื่องนี้ออกมาแน่นอน เพราะงั้นผู้บำเพ็ญเซียนแดนสู่ธรรมะ 3-4 คนนั่นที่มาสืบที่นี่มีความเป็นไปได้สูงที่จะไม่ใช่คนที่หวูเหวยส่งมา งั้นมีความเป็นไปได้ไหมว่าหลังจากที่หวูเหวยเสียชีวิตแล้วเป็นคนของหน่วยฟ้า ดูเหมือนว่าจะไม่มีทางเป็นแบบนี้ได้ เพราะว่าไม่มีแรงจูงใจ สมาพันธ์โจรดวงดาวที่หลังจากแตกแยกก็ยังไม่มีความกล้าหาญที่จะมาสืบอะไรที่โลกชางฉองนี้เลย แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามแต่ดูเหมือนว่าเขาควรจะไปโลกโจรสักรอบหนึ่ง แม้ว่าสมาพันธ์โจรดวงดาวจะแตกแยกกันแล้วแถมยังเสียหายไม่น้อยเลยแต่ว่าเครือข่ายของพวกเขายังอยู่คนระดับชั้นกลางและชั้นต่ำยังอยู่ เพราะงั้นเรื่องนี้ยังไม่ถือว่าจบสิ้น คิดมาถึงตรงนี้หลินหยุนออกจากหุบเขาหลังจากที่ทักทายกับฉินหลันหญิงสาวทั้ง3คนแล้วก็ออกไปจากโลกชางฉองอีกครั้งมุ่งไปยังสุดล่าทะเล แหล่งที่อยู่ของโลกโจรห่างไกลกันอย่างมาก ห่างไกลจากพื้นที่ใจกลางของจักรวาลอย่างยิ่ง ถ้าหากบินไปอย่างรวดเร็วแล้วก็แม้ว่าอาศัยผลการฝึกตนในตอนนี้ของหลินหยุน กว่าจะถึงได้ต้องไม่ต่ำกว่า10 ปีแน่นอน มีเพียงเดินทะลุมิติไปยังสุดล่าทะเลถึงจะเร็วที่สุด ผ่านทางค่ายกลทะลุมิติไม่นานหลินหยุนก็ถึงโลกโจร ที่นี่เป็นฐานทัพของสมาพันธ์โจรดวงดาว จริงๆเขตดาวแห่งนี้รกร้างอย่างมากชีทิพย์ก็มีไม่เยอะถึงขั้นยังมีสถานที่ที่ยังไม่ถูกพบเจออีกมากมาย เดินออกมาจากการส่งของค่ายกลไม่นานก็มียอดฝีมือแห่งแดนสู่ธรรมะกว่าหลายคนเดินเข้ามาแล้ว ทั้งหมด6คน แบ่งเป็นใส่ชุด2แบบที่แตกต่างกัน3คนใส่ชุดคลุมยาวสีฟ้า อีก3คนใส่ชุดคลุมยาวสีเหลือง เห็นหลินหยุนเดินออกมาจากท่ามกลางค่ายกลทะลุมิติรีบเดินเข้ามาทันทีชายวัยกลางคนที่สวมชุดคลุมยาวสีฟ้าหนึ่งในนั้นพูดอย่างเคารพว่าไม่ทราบว่าผู้อาวุโสไปสำนักฟ้าของฉันหรือว่า ในเวลานี้หลินหยุนไม่ได้กักเก็บชี่ไว้แม้แต่น้อยภายใต้การสัมผัสได้ของทั้ง6คนนี้ไม่กล้าเร่งรีบไปโดยปริยาย ชายวัยกลางคนในชุดคลุมยาวสีฟ้าคนนั้นพูดจบผู้บำเพ็ญอ้วนเตี้ยที่ใส่ชุดคลุมยาวสีเหลืองที่อยู่ข้างๆก็รีบพูดกล่าวทันทีว่าแต่หากว่าผู้อาวุโสจะไปสำนักดินของฉันฉันเป็นผู้นำทางไปให้ได้ หลินหยุนมองดูท่าที ก็เข้าใจได้เลยทันที แตกแยกแล้วจริงๆ เพียงแต่ว่าค่ายกลทะลุมิติแยกออกจากกันไม่ได้ เพราะงั้นทั้งสองฝ่ายล้วนต่างก็ส่งยอดฝีมือมาคุ้มกันอยู่ที่นี่ นี่ก็สามารถเห็นทุกการเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายได้เป็นอันดับแรกถ้าหากอีกฝ่ายแอบวางแผนชั่วเชิญพวกยอดฝีมืออะไรมาก็สามารถรับมือได้ทันทีเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ถูกอีกฝ่ายโจมตีโดยไม่ทันตั้งตัว ในเวลานี้หลินหยุนพูดว่าฉัน นายน้อยโลกชางฉอง ครั้งนี้ที่มาโลกโจรไม่เพียงแค่ต้องไปสำนักฟ้าขณะเดียวกันก็ต้องไปสำนักดิน ก็เลยไปยังสำนักฟ้าก่อน ชายวัยกลางคนสวมชุดคลุมสีฟ้าคนนั้นได้ยินก็ตกใจอย่างมากทันทีรีบพูดว่าที่แท้ก็คือคุณชายนายน้อยโลกชางฉองคุณชายสามารถมาเยือนสำนักฟ้าของเราได้เป็นการประดับเกียรติของเราจริงๆเชิญคุณชายได้โปรดตามฉันมา ฉันจะนำทางให้คุณชายเอง พูดแล้วนำพาหลินหยุนไปทางทิศตะวันออก การแตกแยกของหน่วยฟ้าและหน่วยดินหน่วยฟ้ากลายเป็นสำนักฟ้าครองเขตทางตะวันออกของโลกโจร ไม่นานดาวบำเพ็ญก็ปรากฏอยู่ตรงหน้าของหลินหยุนแล้ว เหลือเชื่อมากท่ามกลางเขตดาวแห่งนี้ปรากฏว่ามีชี่ทิพย์เข้มข้นเช่นนี้ เป็นการมีอยู่ของดาวบำเพ็ญที่มีพลังชีวิตที่เปี่ยมล้น เพียงแต่ว่าดาวบำเพ็ญในปัจจุบันนี้เหมือนว่าได้รับความเสียหายไม่เบาเลย ถูกชายวัยกลางคนชุดคลุมสีฟ้าแนะนำเข้าสู่ท่ามกลางดาวบำเพ็ญไม่นานก็มาถึงส่วนลึกของกลุ่มภูเขาแล้วลอยตัวลงหลินหยุนมองดูไปยังยอดภูเขาก็เห็นซานเหมินที่สร้างขึ้นมาใหม่แล้วในทันที ด้านบนของป้ายนั้นก็เขียนไว้ว่าสำนักฟ้าสามคำนี้ ซานเหมินแห่งนี้เพิ่งจะสร้างขึ้นใหม่ได้ไม่นาน ชายวัยกลางคนในชุดคลุมสีฟ้ารีบพูดทันทีว่าคุณชายจากที่ฉันได้สื่อสารกับเจ้าสำนักของเรา เจ้าสำนักกำลังรอคุณอยู่บนภูเขาค่ายกลของซานเหมินในปัจจุบันนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์คุณบินโฉบขึ้นไปก็ได้เลย หลินหยุนพยักหน้าแล้วย่างก้าวออกไปก็ตรงไปถึงยอดเขาเลย ในเวลานี้ชายชราที่สวมใส่ชุดคลุมสีฟ้าทั้งตัวคนหนึ่งยืนรออยู่ด้านหน้า ชายชราหนวดเคราและผมสีขาวลักษณะท่าทางต่างจากคนทั่วไปสายตาลึกล้ำแม้ว่าจะไม่สูงมากไม่ปรากฏชี่ออกมาแต่ว่าทำให้หลินหยุนสัมผัสได้ถึงความลึกล้ำที่ไม่สามารถคาดเดาได้อย่างหนึ่ง เห็นหลินหยุนลอยตัวลงมาชายชรายิ้มพร้อมเดินเข้าไปต้อนรับทันทีคุณชายมาเยือนสำนักฟ้าของฉันได้ ถือว่าเป็นแขกผู้มีเกียรติมาเยือนถึงที่จริงๆฉันฉีเย่เป็นเจ้าสำนักแห่งสำนักฟ้ายินดีต้อนรับการมาถึงของคุณชาย ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 1882 ข่าวคราวของเย่เอ๋อหลินหยุนพยักหน้าแล้วก้าวเดินตามชายชราเข้าไปยังในวิมานที่มองดูแล้วธรรมดามาก ภายในวิมานแตกต่างกับภายนอกมากภายในกว้างขวางมากและก็สว่างเจิดจ้ามาก ทั้งสองฝ่ายนั่งลงบนที่นั่งฉีเย่ก็มองไปยังหลินหยุนเอ่ยปากพูดเบาๆว่าที่คุณชายมาเยือนสำนักฟ้าของฉันในครั้งนี้ก็เป็นเพราะว่ามาตามหาองค์หญิงใช่ไหม องค์หญิงแห่งโลกชางฉองฉวยโอกาสตอนที่โลกชางฉองปิดแอบหนีออกมาจากโลกชางฉองตั้งแต่เมื่อไรหายสาบสูญไปเลย ด้วยเหตุนี้กลุ่มโจรดวงดาวก็เข้าร่วมเข้ามาแล้วริเริ่มตามหาที่อยู่ขององค์หญิงท่านนั้นเรื่องนี้เป็นเช่นนี้มาเกือบ10 ปีแล้วแต่ว่าไม่มีข่าวคราวใดๆมาโดยตลอด เรื่องนี้ทั่วทั้งจักรวาลต่างก็ทราบกันดี และภายในของกลุ่มโจรดวงดาวไม่ว่าจะเป็นหน่วยฟ้าก็ดีหน่วยดินก็ดี แน่นอนว่าก็ยิ่งจะทราบกันดีว่าข้างในนั้นมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ วูเหวยเป็นตัวการจัดการของเรื่องนี้ แถมยังมีจดหมายที่หลินหยุนเขียนกับมือตัวเองเป็นหลักฐานด้วย แม้ว่าตอนนี้กลุ่มโจรดวงดาวแบ่งแยกเป็นสำนักฟ้าและสำนักดินแล้วแต่ว่าหลินหยุนมาแล้วงั้นแน่นอนว่าจะต้องมาเพราะเรื่องนี้แล้ว หลินหยุนพยักหน้าพูดกล่าวว่าฉันไม่อยากรู้ว่าทำไมกลุ่มโจรดวงดาวถึงได้แตกแยกกัน เพราะว่าถึงยังไงก็เป็นเรื่องภายในของพวกคุณที่มาในครั้งนี้ก็แค่อยากจะสอบถามหน่อยเกี่ยวกับเรื่องที่ตาหาองค์หญิงสำนักฟ้ายังรับอยู่หรือไม่ ชีเย่พูดกล่าวคุณชายเป็นคนเปิดเผยตรงไปตรงมาฉันก็ไม่สามารถหลบซ่อนได้คุณชายจริงๆแล้วกลุ่มโจรดวงดาวของพวกเราพยายามตามหาอย่างสุดความสามารถมาเกือบ10 ปีแล้ว สำหรับที่อยู่ขององค์หญิงนั้นก็พอได้รับมาบ้างแล้ว คำพูดของชีเย่ก็อย่างกับเสียงฟ้าร้องที่ระเบิดลงกลางใจของหลินหยุนเลยเห็นเพียงแค่หลินหยุนลุกขึ้นยืนจากเก้าอี้นั่งทันทีพูดด้วยสีหน้าที่เปลี่ยนไปว่าคุณพูดว่าอะไรนะพวกคุณพบที่อยู่ขององค์หญิงแล้วจริงๆชีเย่พยักหน้าแล้วพูดว่าไม่กล้าหลอกคุณชายเป็นเช่นนี้จริงๆแต่ว่า พวกเราแค่ได้เบาะแสมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นและก็เป็นเรื่องเมื่อเร็วๆนี้ยังไม่ทันได้ยืนยันกลุ่มโจรดวงดาวก็เกิดเรื่องแตกแยกขึ้นซะก่อนแล้ว หลินหยุนหายใจถี่พูดกล่าวทันทีว่ามันเป็นเบาะแสอะไรกันแน่คุณบอกฉันมา ฉันจะไปตามหาเองแต่ว่าคุณอยากได้อะไร ขอเพียงแค่โลกชางฉองของฉันสามารถหามันให้ได้ก็ไม่มีปัญหาใดๆเลย ชีเย่พูดกล่าวคุณชายเบาะแสนี้บอกคุณชายได้อยู่แล้วอีกอย่างฉันก็ไม่ต้องการผลประโยชน์ใดๆจากคุณชายทั้งนั้นต้องการแค่คุณชายรับรองฉันสำนักฟ้าของฉันได้ก็พอ หลินหยุนได้ฟังสายตาเป็นประกายทันทีก็เข้าใจความหมายในคำพูดของชีเย่แล้วในเวลานี้มองไปยังอีกฝ่ายพูดกล่าวว่าเจ้าสำนักมีอะไรจะพูด ก็พูดมาตรงๆเลย ชีเย่พูดว่าข่าวคราวนี้จริงๆแล้วทางฝั่งของหน่วยดินก็ทราบเช่นกัน ฉันคิดว่าอีกเดี๋ยวคุณชายออกไปจากที่นี่จะต้องไปยืนยันที่หน่วยดินแน่นอน แต่ถ้าหากว่าทางฝั่งหน่วยดินใช้เรื่องนี้บีบบังคับคุณชายให้คุณชายถึงขั้นกับให้โลกชางฉองช่วยเหลือพวกเขาในการจัดการกับสำนักฟ้าหวังว่าคุณชายจะปฏิเสธ หลินหยุนพูดว่าเงื่อนไขของเจ้าสำนักง่ายดายเช่นนี้หรือ ฉีเย่พยักหน้าแล้ว ฝืนยิ้มพร้อมทั้งพูดว่าง่ายดายเช่นนี้แหละข่าวคราวนี้ก็ถือว่าเป็นมีวาสนาที่ดีกับคุณชายแล้วกันตอนนี้สำนักฟ้าเพิ่งจะก่อตั้งขึ้นมา ทุกอย่างล้วนเป็นสิ่งที่ชำรุดทรุดโทรมรอคอยให้ฟื้นฟูและบูรณะคืนสภาพเดิม แถมยังต้องเผชิญหน้ากับสำนักดินนั่น อย่ามองว่าสถานการณ์ในตอนนี้ของทั้งสองฝ่ายต่างอยู่ฐานะเท่าเทียมกันและตั้งป้อมประจันหน้ากัน จริงๆแล้วสำนักฟ้าเสียเปรียบโดยสิ้นเชิง หน่วยฟ้าในเมื่อก่อนจริงๆแล้วสิ่งที่ยิ่งจะถนัดเลยก็คือข่าวกรอง ส่วนที่ว่าพละกำลังในการรบที่แข็งแกร่งนั้นไม่ได้มีมากเลย แม้ว่าหน่วยฟ้าทั้งสามรวมกันก็ไม่สามารถเทียบกับหน่วยดินได้ แม้ว่าเป็นตอนนี้ดูเหมือนว่าจะรักษาสภาวะที่สมดุลได้แต่ว่ารอหลังจากที่ยอดฝีมือของสำนักดินกลับมาทั้งหมดแล้ว สถานการณ์นั้นก็จะพลิกผันอย่างรวดเร็วในทันทีหลินหยุนพยักหน้าแล้วสำหรับการแบ่งงานของสำนักฟ้าและสำนักดินแน่นอนว่าทางฝั่งเขาก็ทราบดี เงียบขรึมอยู่ครู่หนึ่งหลินหยุนพูดว่าฉันเข้าใจแล้ว ชีเย่พูดต่อว่าคุณชายเจ้าสำนักของสำนักดินในตอนนี้มีชื่อว่าโม่จัวคนคนนี้เย่อหยิ่งและเผด็จการมาก ฉันคาดการว่าหลังจากที่คุณชายไป แม้ว่าเขาไม่กล้าข่มขู่คุณชายหนักมากเกินไปแต่ว่าไม่มีทางที่จะบอกข่าวคราวนี้กับคุณชายอย่างง่ายๆแน่นอน เขาน่าจะมีความเป็นไปได้สองอย่าง อย่างแรกเหมือนกันกับฉันบอกคุณชายตรงๆเลย แถมบอกคุณชายไม่ให้ช่วยสำนักฟ้าของฉันและส่งผู้บำเพ็ญเซียนที่รู้รายละเอียดของข่าวคราวนี้ท่านหนึ่งเป็นเพื่อนคุณชายไปตามหาร่วมด้วย ประกายที่สองก็คือขายข้อมูลนี้ให้กับคุณชายในราคางามๆเพื่อที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งของสำนักดินของพวกเขายิ่งขึ้น นี่ก็ยิ่งจะไม่ทำให้พวกเขาอยู่ในตำแหน่งที่พ่ายแพ้ในตอนที่จัดการกับสำนักฟ้าของฉัน ฉันคาดเดาว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเป็นอย่างที่สองมาก ถ้าหากเป็นอย่างที่ฉันคาดคิดจริงๆคุณชายก็ลองรับปากก็ได้ แต่ว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นอย่างที่สอง เพราะว่าตอนนี้พวกเขาอาจจะไม่เกรงกลัวคุณชายเกรงกลัวโลกชางฉองแล้วจริงๆเพราะว่าการแตกแยกในครั้งนี้เบื้องหลังของสำนักดินมีเงาที่มีพละกำลังสุดยอดมาก นอกจากนี้หลังจากที่คุณชายออกจากโลกโจร ก็จำเป็นต้องลงมือปฏิบัติให้เร็วยิ่งขึ้นจะให้คนที่บงการอยู่เบื้องหลังของสำนักดินนั่นชิงลงมือไปถึงเป้าหมายก่อนไม่ได้ไม่เช่นนั้น เมื่อองค์หญิงตกอยู่ในเงื้อมือของอีกฝ่ายสำหรับคุณชายสำหรับโลกชางฉองแล้วนั่นคือการถูกกระทำอย่างมาก โลกชางฉองแข็งแกร่งไหม งั้นก็แข็งแกร่งมากโดยปริยาย ในตอนนั้นไม่มีใครไม่รู้ไม่มีใครไม่ทราบถึงพลานุภาพอันน่าเกรงขามของมหากษัตริย์ชางฉอง ถ้าหากไม่แข็งแกร่งจะสามารถสร้างโลกชางฉองในช่วงเวลาอันสั้นได้อย่างไร แต่ว่าก็เพราะเหตุนี้ดังนั้นมหากษัตริย์ชางฉองจึงสร้างศัตรูทั่วทั้งจักรวาลไม่น้อยเลย นอกจากพละกำลังที่สุดยอด 3-4 คนแล้วอย่างภพศักดิ์สิทธิ์เต่ามังกรนั่นก็เป็นศัตรูตัวฉลากเช่นกัน นอกจากพละกำลังที่สุดยอดเช่นนี้ล่วงเกินไปไม่ต่ำกว่าหนึ่งแล้วพวกพละกำลังระดับล่างนั้นก็ยิ่งไม่รู้เลยว่าล่วงเกินไปกว่าเท่าไหร่แล้ว และเมื่อองค์หญิงของโลกชางฉองตกอยู่ในกำมือของคนเหล่านั้น นี่ก็เท่ากับว่าหยิกเล็บเจ็บเนื้อแล้ว เมื่อหลินหยุนได้ฟังสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีเอ่ยปากพูดอย่างเต็มกำลังว่าถ้าหากสำนักดินนำเรื่องนี้เปิดเผยให้คนอื่นรู้จริงๆงั้นพวกเขาก็ไม่มีความหมายที่จะอยู่ในจักรวาลแห่งนี้ต่อไปแล้ว แต่ไม่ว่าคนที่บงการอยู่เบื้องหลังของพวกเขาจะเป็นใคร ล้วนแต่ไม่สามารถคุ้มกันพวกเขาได้ หวังว่าพวกเขาจะไม่รนหาที่ตาย สายตาของชีเย่เป็นประกายเล็กน้อยเกิดแสงวาบขึ้นในมือทันทีแผ่นหยกหนึ่งชิ้นก็ปรากฏอยู่ในมือของเขาแล้ว นำแผ่นหยกส่งมอบให้หลินหยุนชีเย่พูดว่าคุณชายนี่ก็คือเบาะแสเกี่ยวกับที่อยู่ขององค์หญิงคุณชายได้โปรดเก็บไว้ให้ดี เขาเพิ่งจะพูดจบก็มองไปยังประตูหญิงสาววัยรุ่นที่สวมใส่ชุดโบราณจีนสีดำนำมาซึ่งกลิ่นอายที่เยือกเย็นเล็กน้อยก้าวเดินเข้ามาแล้ว ชีเย่รีบพูดแนะนำทันทีว่าคุณชายนี่เป็นศิษย์ของฉันหลีซิงถนัดต้าเต๋าแห่งกู่ คุณชายสามารถพาเธอไปตามหางหญิงด้วยได้ต้าเต๋าแห่งกู่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่มีตัวตนจับต้องไม่ได้คุณชายก็คงน่าจะทราบมีหลีซิงอยู่ข้างกายคุณชายได้ผลคุ้มค่าโดยที่ลงแรงน้อยแน่นอน หลินหยุนได้ฟังอดไม่ได้ที่จะมองไปยังอีกฝ่าย เป็นการบำเพ็ญต้าเต๋าแห่งกู่จริงๆอีกอย่างเปิดต้าเต๋าแล้วแต่ยังไม่สามารถนับว่าเป็นเจ้าแห่งเต๋าได้หากมองจากชื่อนี้แล้วน่าจะเป็นต้าเต๋าแห่งกู่ลับ ต้าเต๋าแห่งกู่แน่นอนว่าไม่ใช่ต้าเต๋าชนิดหนึ่ง กู่ลับกู่เปิดเผยกู่ฟ้ากู่ชีวิตกู่ศพกู่พลังกู่วิญญาณเป็นต้น ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ช่อง Tam Jai To Day นะคะ